Welcome to Feedpod.
คนเรานั้นใช้คำศัพท์กันมากมาย ซึ่งมีทั้งถูกและผิดปะปนกันไป แต่รายการนี้เพียงแค่คุณตอบคำถามความรู้ทั่วไปกับคำศัพท์ไทยและเทศทั้ง 12 ข้อให้ถูก คุณก็มีสิทธิ์คว้าเงินรางวัลไปเลย 1,000 บาท และนี่คือรายการ What's the Word คำไหน
คำนั้น รายการคุยโชว์ง่ายๆที่เล่นเกี่ยวกับการใช้คำทั้งในไทยและต่างประเทศ ง่ายๆครับตอบให้ถูกครบทั้ง12ข้อก็รับรางวัลจากเราไปเลย 1,000 บาท และผู้เข้าแข่งขันที่จะมาเล่นใน EP 2 นี้แหมเราได้คนใหญ่คนโตซะด้วย ต้องใช้คำว่าเป็นผู้ที่มีอิทธิพลนะฮะใน Feedpod ของเรานะฮะเพราะเขาคือหนึ่งในสาม CEO นะครับ ซึ่ง ดูจากทรงแล้ว โดยก้านทางด้านความรู้ก็ใช้ได้อยู่นะ แต่ต้องมาดูกันว่าเมื่อเข้าสู่เกมจริงแล้วเนี่ย จะไปได้ไกลแค่ไหน ขอเสียงปรบมือต้อนรับหนึ่งใน CEO ของเราครับ ฟลุ๊ค อภิวัฒน์ช่วยแสง
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าอ่าโปรดยืนอยู่ระยะห่าง2 เมตรนะครับ
ใช่ครับวันนี้เรา
ได้ข่าวว่าเราอัดเสียงกันโดยรูปแบบ Discord
อ๋อไม่ได้ยืนเหรอฮะอ๋อโทษที
ได้ข่าวว่าเราใช้ระบบไวเลสนะ
อ๋อปกติเล่นเกมโซเล่นเกมโชว์ในนู้นก็ยืนขึ้นก็ยืนห่าง2 เมตร
เกมโชว์ยาว2 เมตร ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปศัตรูเริ่มไหม้ ใครเห็นก็คิดว่าตาย
ตายไหมล่ะ
จะเหลือเหรอ
เอามาเข้าเรื่องเข้าราวกันดีกว่าคิดว่า จาก 12 ข้อของวันนี้เนี่ย คิดว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน
ว่าต้องถามก่อนว่าพี่ชายผมนี่เทปตอนที่แล้วนี่ ไกลแค่ไหนฮะเนี่ย
จบที่ข้อ 5
ก็รู้พี่ชายผมไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษหรอก
มันก็ไม่แปลกหรอกมันมีทั้งไทยทั้งอังกฤษปนๆกันไปในแต่ละข้อเนี่ย แต่เราต้องถามไปนี้ก่อนว่า ไม่มั่นใจภาษาไหนมากกว่ากัน
คำภาษาไทยบางคำมันก็แสลงนะพี่แสลงแล้วบางทีผมก็ไม่เข้าใจความหมายหรือบางคำใช้ศัพท์ยากๆอย่างเงี้ย ศัพท์มาจากภาษาบาลีอย่างเงี้ย แล้วมาแปลงเป็นคำไทยบางทีผมก็ไม่รู้คำแปลงว่ามือแปลว่าอะไร ส่วนที่มากที่สุดเนี่ย คือภาษาอังกฤษเพราะว่า เอ่อบางคำเนี่ยอาจจะยากและไกลตัวสำหรับผมไปหน่อย แต่ก็จะพยายามดูแล้วกัน
โอเคก็ แต่ว่าก็พอเก็งกันมาบ้างละว่ามันจะดูทรงว่ามันจะเป็นแบบไหนเนาะโอเคและแน่นอนครับว่ารายการนี้ผมดำเนินคนเดียวเป็นไปไม่ได้แน่นอนครับภาระหนึ่งอีกหน้าที่หนึ่งก็คือคนเฉลยซึ่งแน่นอนครับว่าคนคนนี้ ไม่มาไม่ได้ครับผู้วินิจฉัยคำประจำรายการของเราครับสหัสวัฒน์นิจพันธ์ครับ
โอเคครับ12ข้อตรงนี้ บอกเลยว่า ไม่ยากไม่ง่าย
คือมันมีทั้งยากทั้งง่ายแหละปะปนกันไปแหละ มาไล่ระดับตามเกณฑ์ อ่ะมาดูกัน EP แรก เจ๊งที่ข้อ 5 มาดูกันว่า EP นี้จะไปได้ไกลแค่ไหนพร้อมไหม
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวครับ สำหรับคุณผู้ฟังนะครับที่เพิ่งเปิดมาฟังนะครับรายการวัสดุคำไหนคำนั้น EP นี้เป็น EP แรกขออธิบายกติกาโดยสรุปง่ายๆแล้วกันนะครับคำถามของเรามีทั้งหมด 12 ข้อไล่ระดับยากง่ายนะครับตามลำดับกันไปแต่ละข้อมีเวลา2มีคำถามหมด2ตัวเลือกกับ7วินาทีที่ต้องยืนยันคำตอบก่อนหมดเวลา ถ้าหมดเวลาสัญญาณดังแล้วไม่มีการยืนยันคำตอบ ถือว่าข้อนั้นผิดทันทีตอบถูกตอบต่อตอบผิดตกรอบ จากคำไหนคำนั้นเปลี่ยนเป็นมาทางไหนไปทางนั้นเลยครับผม แต่แน่นอนครับว่าเกมนี้เราไม่ให้คุณมาตอบคำถามผจญกันอย่างแบบเดียวดายแน่ๆซึ่งเราก็เชื่อแหละว่ามันไม่สามารถที่จะไปได้ด้วยตัวคนเดียวอยู่แล้ว เรามีตัวช่วยให้คุณได้ใช้กัน ตัวช่วยแรกก็คือของคำใบ้ มันจะเป็นการใบ้หรือเป็นการให้ข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับอีกช้อยหนึ่งหรือว่าจะเป็นข้อมูลอะไรก็ได้ และอีกตัวช่วยหนึ่งนั่นคือการขอเพิ่มเวลา การขอเพิ่มเวลานี้เป็นการ reset นาฬิกา7วินาทีตรงนี้ไม่ว่าจะเหลือกี่วินาทีก็ช่าง ใช้ตัวช่วยนี้ เราจะปรับให้เป็น15วินาทีแล้วเราจับเวลาต่อทันที กฎในการอย่างที่แจ้งก็คือ ต้องยืนยันคำตอบก่อนหมดเวลาและคิดดีๆก่อนตอบ เพราะ คำตอบแรกที่พูดออกมาไม่ว่าจะด้วยตั้งใจหรือไม่ก็ตาม เราจะคิดใช้และล็อกทันที อย่างที่สองตัวช่วยแต่ละตัวมีโอกาสใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่ไม่ได้จำกัดว่าในหนึ่งข้อคุณจะใช้ตัวช่วยเดียวถ้าไม่มั่นใจจริงๆใช้สองตัวช่วยก็ได้เพื่อความชัวร์ และ ที่สำคัญในคำถามข้อสุดท้ายไม่สามารถใช้ตัวช่วยใดๆได้ในทุกกรณี เพื่อแจ็คพอตคุณต้องลุยด้วยตัวคนเดียว เกมนี้มีแค่2ทางครับ ไม่พันก็ศูนย์แค่นั้นเองนะฮะระหว่างทางครับจะมีข้อเสนอซึ่งมันจะให้ผลออกมาเป็นอะไรก็ได้จะให้ผลดีก็ได้หรือผล ร้ายก็ได้หรือมันอาจจะให้เป็นผลแบบอื่นที่ไม่ใช่สองข้อนี้ เพราะฉะนั้น คิดดีๆซึ่งไม่รู้ด้วยนะว่าจะมาตอนไหนผมเองก็ไม่รู้คนที่รู้คนเดียว ดูเลยครับคุณวินิจฉัยครับนั่งรอเซตอยู่ตรงนู้นแล้ว อ่ะมา พร้อมไหม12ข้อที่เราจะเจอกัน
เอาก็ต้องมาแล้วงานนี้
อ่ะถ้าพร้อมแล้วขอให้โชคดี12ข้อของเราก็พร้อมอยู่แล้วเช่นเดียวกัน ถ้าอย่างนั้นไม่เสียเวลาเราเข้าสู่การแข่งขันคำใดคำนั้นกับคำถามข้อที่1ครับ ข้อแรก เราพูดถึงเรื่องของ วลีฮิต
อืม
วลีฮิตที่เป็นไวรัลในช่วงขณะนั้น รู้จักนี้ไหม หลวงปู่เข็ม
โอ้อันนี้รู้จักอันนี้รู้จัก
อ่ะเดี๋ยวลองพูดดิว่าลีฮิตเนี่ยที่ชอบพูดประจำเลยเนี่ย มาเลยฮะก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปไฟไหม้สบง
อ้าวใครเห็นก็คิดว่าตาย
ตายไหมล่ะ
จะเหลือเหรอ พอเวลาผ่านไปพอเห็นศพนะแงะ
เนี่ย ยืนง่อยไปอย่างนั้นไป นรกจะกินกระบาลใช่ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรหลวงปู่เข็มเป็นตัวละครสมมุติ
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสมมติก็เถอะแต่ว่าก็ไม่ควรจะเล่นกันขนาดนี้เนอะ อย่างที่ทราบกันดีว่า คนแรกที่เล่นมุกนี้แล้วมันยังมีหลักฐานอยู่เป็นภาพวิดีโอก็คือ อดีตดาราตลกชื่อดัง พี่หนูคลองเตย เราเข้าสู่คำถามเลยครับก่อนเข้าคำถาม ฟังสองตัวเลือกนี้ ผ้าห่ม ผ้านุ่ง
อืม พอเดาได้ครับนะ
ถ้าพอเดาได้งั้นเตรียมเข้าคำถามเลยนะครับและขอย้ำก่อนว่า ฟังโจทย์ชัดๆครับเพราะเราจะอ่านแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเมื่ออ่านโจทย์จบ จับเวลาทันทีและตัวช่วยยังคงมีถ้าไม่มั่นใจอย่าลังเลที่จะใช้แม้ว่าจะเป็นข้อแรก คำถามคือ ก้าวต่อไปไฟเริ่มไหม้สบงสบงที่ว่านี้หมายถึงสบงอะไรครับ
ผ้าห่มครับ เพราะว่าจากกายภาพที่ผมเห็นน่ะไฟไหม้สบงสบงมันจะลากยาวลงไป แล้วพอลากยาวลงไปผมคิดว่าไงว่ามันชั้นนอกไงชั้นนอกมันต้องห่มเราส่วนนุ่งก็คือชั้นในกว่านั้นอย่างที่ผมคิดนะ นุ่งคือนุ่งนุ่งเข้าไปข้างในแหละ อะไรประมาณนั้นอ่ะที่ผมคิดอย่างนี้
มั่นใจคำตอบนี้
ครับ
มั่นใจเนาะกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่มั่นใจก็มั่นใจแล้วล่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์
อืม สัก70
70
เพราะว่าห่มผมว่าห่มน่าต้องชั้นนอก ชั้นนอกไอ้ที่เราใส่ข้างในเรียกว่านุ่งที่ผมคิดอย่างนั้นนะ อะไรประมาณเนี้ย
โอเค งั้น มาฟังผลการตอบเลยดีกว่า ข้อแรกประเดิม EP 2 ของเรานะ เราถามว่า ก้าวต่อไปไฟเริ่มไหม้สบง สบงที่ว่าเนี่ยมันคือสบงอะไร ตอบมาว่าผ้าห่ม และผ้าห่มนั้นเป็นการตอบที่
เออตอนนี้ไม่ค่อยมั่นใจแล้วอะ
ทีมงานบอกเตรียมปรบมือเลยนะฮะกองเชียร์เหมือนจะเริ่มมีเตรียมปรบมือแล้วนะฮะ
อ๋อถูก
ปรบมือไปอย่างที่ดีครับเพราะเป็นการปรบมือให้กับบ้านผิดครับ
นั่นไงนั่นไง เตรียมปรบมือไล่เต็มที่แล้วงานนี้ ไม่คือที่ผมคิดนี่คือมันผมเนี่ย
ข้อมูล อยู่ที่ผมตรงนี้ คือผมเข้าใจฟุกนะว่าฟุกอาจจะคิดว่าสบงมันหมายถึงผ้าห่มก็ได้แต่บางทีฟุกอาจจะลืมนึกถึงคำคำหนึ่งไปนั่นคือคำว่า
จีวร
จีวร
เออจีวรใช่ผมจำสลับกัน
จีวรหรือที่อ่านตามภาษาสันสกฤตว่าจีวระแปลว่า ผ้าห่มครับ ส่วนสบงแปลว่าผ้านุ่ง ซึ่งเรามีผ้าห่มเรามีผ้านุ่งแล้วแต่ตามหลักของพระเขาจะมีผ้าอยู่สามอย่างเขาเรียกว่าผ้าไตร หรือที่เราชอบได้ยินว่าไตรจีวรแหละอีกผ้าหนึ่งคือผ้าสังฆาฏิครับคือผ้าที่ใช้นุ่งข้างนอก ขอขอบคุณข้อมูลจากราชบัณฑิตยสถานครับผม
โอเค จบตั้งแต่ข้อแรกเลยเหรอเฮ้ยรายการเรามันจะสั้นไปหรือเปล่าวะเฮ้ย
แล้วเราจะเอาหน้าที่ไหนไปคุยว่าเฮ้ยฉันเล่นเกมโชว์ฉันตายแต่ข้อแรกเลย
เอางี้คือถ้าพูดกันในตามรูปเกมเนี่ยคือเกมมันจบไปละ แต่ ให้กันอีกข้อนึง กู้หน้ากู้ศักดิ์ศรีหน่อยกู้ศักดิ์ศรีความเป็น CEO หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาเก็บข้อเดียวนี้ยังเหลือศักดิ์ศรีCEO เหรอครับพี่
เอานะอย่างน้อย
มันก็เหลืออยู่บ้างแหละนะ
มันก็มีเหลือบ้างมันที่เรียกว่าผลตีแต่ที่ไหนอะ
เดี๋ยวถ้า CEO อีกสองคนที่เหลือนี่มานี่มากกว่าผมนี่ผมเนี่ย
ไม่ เราไม่ได้เล่นอะไรกับเปรียบเทียบกันคือภูมิความรู้แต่ละคนอะมันเท่ากันแค่ว่าจังหวะ ไอ้คำถามที่เราโดนอะรู้หรือไม่รู้แค่นั้นเอง มันไม่มีใครโง่ไม่มีใครฉลาดแค่รู้กับไม่รู้แค่นั้นเอง เอาอย่างนี้ ผ่อนคลายกันให้เต็มที่ข้อนี้ไม่มีเวลาบีบ และให้ใช้ตัวช่วยได้ด้วย ให้ใช้ตัวช่วยได้ด้วยจะใช้2ตัวเลยก็ได้ถ้าฟุก เอาไหม ไม่มีผลต่อเกมวะนะเล่นเพื่อความบันเทิง เพิ่มเติม
อ่ะก็ลองดู
อ่ะมา คำถามข้อนี้ไม่มีผลแล้วนะครับไม่มีผลการแข่งขันเลย แต่ อันนี้เราแถมให้ละกัน อันนี้เป็นคำถาม ที่จะเล่นในข้อนี้เนี่ย ข้อต่อไปที่เราจะให้เล่นกันเนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องของ เครื่องหมายวรรคตอน
อืม
เคยใช้เครื่องหมายวรรคตอนอะไรแบบไหนบ้าง
วรรคตอน อ่า สัญลักษณ์คำพูดหรือเปล่า อืมที่ผมจำได้
แสดงว่าคำพูด ใช่
อ่าฟันเอ้ยฟันหนูเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ฟันหนูฟันหนูก็นี่ ไม่ ว่าพอจำได้ประมาณนี้ แล้วกัน
เข้าเรื่องเลยดีกว่า ฟังตัวเลือกครับ อัฒภาค มหัพ สองอันนี้คือเครื่องหมายชื่อเครื่องหมายวรรคตอนทั้งคู่ ถามง่ายๆเลยถามอย่างนี้เลยตรงๆเลย ชื่อไหนคือเครื่องหมายเซมิโคลอนในภาษาอังกฤษ ย้ำอีกทีข้อนี้ไม่มีเวลา ใช้ตัวช่วยได้
เออผ้า ขอคำใบ้ครับ
มาเลยครับเชิญเลยครับ
อ่ะครับคำหนึ่งอ่ะ มันหมายถึงอยู่แล้วว่าเป็นคำสิ่งที่เราตามหาอยู่นั่นก็คือ semicolon เนาะ แต่อีกคำหนึ่งเนี่ย จะคล้ายๆ semicolon ครับ
เซมิโคลอน
แต่ จะต่างกันตรงที่ ไม่มีด้านล่างและกลายเป็น full stop ครับ หรือพูดง่ายๆอีกคำหนึ่งหมายถึงจุด full stop นั่นเอง
ระหว่างอัฒภาคกับ มหัพภาค ผมคุ้นๆกับมหัพภาค มหัพภาค มหัพภาคที่ผมจำได้ น่าจะเป็น full stop อย่างที่พี่พีทบอก full stop ผมว่าอัฒภาค
เดียวเลยไหม
ครับ
ตอบว่าอัตภาพ เราจะไม่มีการถามเพื่อความมั่นใจอะไรทั้งสิ้นนะเราเฉลยเลยดีกว่า
ฉันไม่มั่นใจ
เดี๋ยว
ต่อให้ไม่ถามต่อให้ไม่ถามฉันก็ไม่มั่นใจพี่
เซมิโคลอน มีชื่อเป็นภาษาไทย ว่า อัตภาพถูกต้อง
ก็ตามข้อมูลที่บอกเลยครับ มาตรภาพครับคือเครื่องหมาย full stop หรือเครื่องหมายจุดที่เราเรียกกัน ส่วนอัฒภาพคือเครื่องหมาย semicolon หลายคนอาจจะงงว่ารูป เครื่องหมาย semicolon เป็นยังไง ให้คุณนึกถึงเครื่องหมายตัวของที่เป็น จุดจุดบนจุดล่างนะครับ ที่มันมีจุดบนจุดล่างอยู่ในตัวเดียวกัน แค่จุดด้านล่างจากจุดกลายเป็นลูกน้ำเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าตามภาษาอังกฤษถ้าทั้งด้านบนและด้านล่างเป็นจุดจะเรียกว่า colon แต่ถ้าด้านล่างเป็นลูกน้ำจะกลายเป็น semicolon ทันที ซึ่งในเครื่องหมาย semicolon เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้ในการพูดถึงเรื่องของ การแทนพวกคำต่างๆเช่นเพราะฉะนั้นหรือใช้ในพวกภาษา
โอ้
C ในการ ต่อบรรทัดใหม่นั่นเองครับขอขอบคุณข้อมูลจากราชบัณฑิตยสถานครับผม
โอเคครับเอามาเจอตรงกลาง แหมสั้นไปนิดนึงจะเรียกว่าโชคไม่ดีด้วยที่จะไปเจอคำถามที่ เราไม่รู้ซะก่อนในข้อแรก นะแต่
ใช่มาคือไม่ใช่ไม่รู้แต่ผมคือเข้าใจผิด
อ่ะ
น่าจะอย่างนั้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรรายการนี้เนี่ยคือเราเน้นแค่ว่าอันไหนที่เราเข้าใจผิดเราจะช่วยแก้ให้ถูกให้
อืม ครับ
เรื่องไม่ต้องไปเทียบไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องการ อันนี้คือมาเพื่อความบันเทิงแต่จุดประสงค์หลักของเราคือ เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของความอัศจรรย์ของคำภาษาไทยและภาษาอังกฤษด้วยหรือภาษาต่างประเทศก็ด้วยเหมือนกัน
เพราะงั้นนะครับคุณผู้ฟังอย่ามาฟังเทปนี้นะครับ
ไม่
ความรู้น้อยเหลือเกิน
เอานะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันก็เป็นความรู้เหมือนกันนะ
เออ
เอานะความรู้มันมีค่าอยู่กว่าเงินจะบอกให้
ครับ อืมใช่เออพูดถูกพูดถูก
นะครั้งนี้พลาดไปไม่เป็นไรถ้ามีโอกาสหน้ามาใหม่กันได้ขอบคุณคุณผู้วิวัฒน์ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
และนี่ก็เป็นครั้งที่2ครับที่ผมต้องพูดคำนี้อีกแล้วเงิน 1,000 ของผมยังอยู่ครับ
ขอขอบพระคุณที่เข้ามารับฟังรายการของเราจนจบ อย่าลืมเข้ามาติดตามและติชมได้ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย ติดต่องานและลงโฆษณาได้ทาง feedpod2019@gmail.com ท่านมาเราดีใจ ท่านจากไปเราก็ขอขอบพระคุณ Feedpod Feed Happiness in Your Life with our podcast.